กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม mick อีกแล้วนะครับผม แล้วนี้ผมก็จะมารีวิว ของในช่องดาบดาบทั้งหมดนี่เลย ยกเว้นดาบนี้นะ เพราะว่าผมเออเอ่อเอามาจากตรงนี้อ่ะนี่เอามาจากตรงนี้ มาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลย ดาบแรกดาบแรกก็เลยถุยดาบแรกเลยก็คือดาบนี่ ดาบเล็กๆอันนี้ นี่ ดูนี่นะ มันทำอะไรได้ มันสามารถจับเข้าไป แล้วก็แทงเข้าไปแบบนี้เลย แล้วก็ลบออกนี่ แล้วก็สามารถปามีดได้ด้วยปามีดอ่าเดี๋ยวผมปาให้ดู มันปายังไง อ๋อ มันต้องทำแบบนี้นะครับทุกคน มันต้องทำแบบนี้ เออฮึบปูนี่ปักหัว เอาไม่โดน ไม่โดนนี่ไม่โดนก็ต้องโดนอ่ะ เอาไม่โดนอีก ช่างมันเถอะ ต่อไป ก็คือดาบนี่ นี่ดาบนี้เลยนะครับนี่มันก็คล้ายๆดาบแบบดาบปกติเลย นี่คือดาบปกติ นี่แทงตูดเข้าไปเลย โอ๊ยเจ็บจังเลยเออทำไมแกทำอะไรฉันลงไปเนี่ยฉันจะฉันเพิ่งจะโตเองเอ้ยจะเตย ตายไปเลยยังไม่ตายอีกเหรอ ยังไม่ตายก็ ทิ่มไปเลย เด็กใครดูอยู่ก็ เออ เออก็ ก็ก็อะไรก็ไม่รู้ช่างมันเถอะ โอเค ไปดาบต่อไปเลย ดาบต่อไปก็คือดาบนี้เลย ดาบยาว ดาบผมจะเรียกว่าดาบ ดาบไม้จิ้มฟันแล้วกันนะเพราะมันยาวดี เอ้ยไม้มันจำสั้นนี่หว่างั้นผมจะตั้งชื่อว่าดาบไม้บรรทัดแล้วกันเออดาบไม้บรรทัด มา มันก็จะแทงไปแบบนี้เลยอุ้ย ว้าว อ้า หัวขาด ลบเลยลบเลยลบเลยจะติดเหลือกคลิปจะติดเหลือกวะเนี่ย ต่อไปก็คือดาบนี่ดาบนี่แป๊บนึงนะโฆษณามามา อ่ากลับมาแล้ว นี่ก็คือดาบนี่เลยนะครับผม ซึ่งมันสามารถถือสองดาบได้ด้วย ถ้าถือสองดาบมันจะอย่างเท่เลยแหละ ถ้าถือสองดาบนะ เอาทำไมทำไมตัวละครไม่ล่มผมเลือดออก ฉีดยาเข้าไป โอเค นี่อย่างเท่นะครับทุกคนเท่ปะ เท่ปะ เออเท่เออต้องบอกว่าเท่อะถึงแม้จะบอกว่าไม่เท่ก็ก็ต้องบอกว่าเท่อะไม่ ดูดิย่อ ย่อแล้วก็แทงเข้าไป นี่ แทงเข้าไปแบบนี้เลย วู้ อ้าว อ้าว อือตายไปเลย ดาบต่อไปก็คือ <sighs> เอ้ยขอโทษนะครับที่ถอนหายใจ มาดาบนี้คือดาบนี้นะครับ แต่มันไม่ใช่ดาบของเมลอนนะมันคือดาบของไอหุ่นยนต์ เออแต่ผมจะไม่เอาตัวดูหรอก นะครับผม มาแล้วเรามันสามารถทำอันนี้ได้นะครับ แทงเข้าไปเลยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเจ็บหรือเปล่าวะนั่นน่ะ โอ้ยเลือดออกเลยเลือดออกแกบังอาจทำฉันฉันจะต่อยแก ต่อยไม่ได้ไม่ อ่าฮ่าฮ่าแล้วก็ ในหัวแตก แล้วก็ปักเข้าไป โอ้โหคลิปจะติดเลือดหรือเปล่าเนี่ย มาดาบต่อไปเลย ดาบต่อไปก็คือมันมันไม่ใช่ดาบอะมันคือค้อน แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะไม่ใช่ตัวนี้ที่จะอันนี้อันนี้ไม่ใช่ตัวนี้นะที่มันจะแบบ จะโดนฆ่ามันคือตัวนี้แหละที่จะโดนฆ่า เพราะว่าคอมันฝั่งนู่นแต่ว่ามันคือมือมันคือค้อนเสียงตาย แต่อันนี้ก็คือตัวผมนะเพราะว่าอันนี้คือคือตัวผมตัวแรกที่มันแบบ เออตัวที่สองนี่หว่าไม่ แน่ ไอ้แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ ปึ้งเข้าไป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  ปึ้งเข้าไปปึ้ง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  ตี แบบนี้เลย เดี๋ยวผมขอฉีดยาแป๊บนึงนะครับผม ไอ้โฆษณามา กลับมาแล้วนี่ต่อไปฉีดเข้าไป คลิปนี้จะมีโฆษณานะครับเพราะว่าขอโทษก็ขอโทษด้วยนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้แบบ ผมไม่ได้เติมไอ้นี่ไง มา ไปดาบต่อไปเลยมันน่าจะไม่ใช่ดาบแหละมันคืออะไร อ๋อไม่ใช่ดาบจริงด้วยมันคือไอ้นี่นะครับ มันคือเออมันเรียกว่าอะไรนะผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรแต่ผมช่างมันเถอะ นี่มันก็สามารถกดหยุดเวลาแบบนี้ครับแล้วก็แบบนี้ สามารถเราสามารถยืดได้ตามใจชอบเลยนะครับผม ผมก็จะทำแบบนี้แล้วก็ แขนขาดขาขาดไปเลย นี่นะครับผม ทำไมแขนเป็นแบบนั้นนะ อ่ะทุกคนทำไมทำไมตัวละครผมมันเป็นแบบเนี้ย เอาช่างมันเถอะไปดาบต่อไปก็คือไม่ใช่ดาบอีกแล้ว มันคือเออมันเรียกว่าอะไรนะ มันเรียกว่าอะไรนะทุกคนมันเรียกว่าอะไรนะ มันมันเอาช่างมันเถอะ มาแล้วก็ ปึ้งเข้าให้ แล้วก็เอาลูกกลมๆมีลูกกลมๆปะ ไอ้นี่ไงเจอแล้วลูกกลมๆมันใหญ่ไปเปล่า ฮึบแล้วก็ไปเอาไม่โดน ฮึบ ไป ว้าว ว้าว โอเคเคลียร์ก่อนดีกว่า ต่อไปก็คือ ไอ้นี่นะครับ มันคืออันนี้ผสมกับดาบนะครับผม นี่ แล้วก็ ปึ้งเอา เอา เอา มันไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับ ไปดาบต่อไปเลยดีกว่าไม่เพื่อไม่ให้เสียเวลา เออ มันอยู่ไหนนะ เอออ้อมันคือ เออไม้ตีเบ็ด ใช่ มันคือไม้ตีเบ็ด ไปเลย อุ้ยคอแขคอไม่ใช่ เออคอขาดเออถูกแล้ว ต่อไปก็คือ เออ มันคืออะไร อุ้ย อ๋อ เครื่องช็อตไฟฟ้า ผมก็ลืมเลยว่ามันใช้อะไรได้ โอ้ย นี่ ไปต่อไปเลย ต่อไปก็คือไม่ใช่ดาบอันนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมซื้อมาตามที่ผมบอกตอนแรกๆนี่ต่อไปก็คือขวาน อือความจามเข้าไป ฮัชชิวฮัชชิวเฮ้ยคนละจาม ไม่แน่ไม่แน่อู้ ก็แรงอยู่นะ ต่อไปก็คือเออ มันคือขวานเหมือนกันนะผมงั้นผมจะไม่รีวิวแล้วกันนะ นี่ต่อไปก็คือขวานสองหน้า อุ้ย อุ้ย อุ้ยแรงจัดเลย อุ้ย เอามาดาบต่อไป ไม่ใช่ มัน มันเรียกว่าอะไรนะ มันเรียกว่าพลั่วไม่ใช่สิ มัน มันคืออะไร เออ ที่มันเป็นแบบเรียกว่า เออ pickaxe pickaxe เออมันคือ pickaxe เนี่ยไหมครับ มันไม่รู้ว่ามันอยู่ใน Melon Sandbox ได้ไง ไม่ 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 ต่อไปก็คือ เลื่อย ไม่เลื่อยเลื่อย โอเค โอ้ยคลิปจะติดเหลืองหรือเปล่าเนี่ยคลิปจะติดเหลืองแน่นอนเลย ต่อไปก็คือ ขวานของไอ robot อีกแล้วเอา ไป เอ้ยไม่ค่อยแรงเลยอะ เออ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  ต่อไปก็คือนี่นี่ มันกระทาที่ใครถือก็จะเป็นไปด้วย โอ้ย จ้าแข็งทั้งคู่ไปซะ แล้วผมก็จะช่วยชีวิตมันนะครับ ด้วยการระเบิดนะครับผมมาระเบิดกันเลย โอ้ยเสียงหาย มาต่อไปก็คือดาบ เอ้ยโฆษณามาแล้วนะครับแป๊บนึง กลับมาแล้วนะครับผม ก็คือไฟ ไฟที่เออใครก็โดนไปก็จะเป็นแบบนี้ ว่าอยู่โดนไฟลวก เดี๋ยวเราถูกเผา ต่อไปก็เอออาจจะเร็วนิดนึงนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับผม เพราะว่าผมไม่อยากให้คลิปนี้มันนานไป นี่ก็คือดาบ ดาบเป็นคำสาป ที่ใครโดนแล้ว จะกลายเป็นแบบนี้ แล้วคนนั้น จะตายไปด้วย แล้วผมจะแอปเสียงแบบนี้ทำไมเนี่ย อู้มันตั้งไว้นะครับทุกคน โอเค โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกันครับ กดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วย บ๊ายบาย